กราบขอโอกาสหลวงตาครูบาแม่ชีกัลยาณมิตรทุกท่านครับ ก็เรียนรู้จากปัจจุบันครับหลวงตาหลงส่งจิตออกนอกหลงส่งจิตเข้าในหลงยึดถือเป็นตัวเป็นตนหลงจริงก็ทุกข์จริง หลงดิ้นรนทะยานอยากมีตัณหาหลงจริงก็ทุกข์จริงหลงยึดจริงก็ทุกข์จริงครับหลวงตา แล้วก็การไม่ยอมรับความจริงอะครับก็เป็นทุกข์ครับหลวงตาประมาณนี้ครับ
ก็เป็นเช่นนั้น ก็เป็นจริงอย่างที่เราพูด หลงจริงยึดจริงทุกจริง สิ้นหลง สิ้นยึดก็พ้นทุกข์นิพพาน ก็แค่นั้นจริงๆมีแค่นี้เอง ไม่มีอะไรมากกว่านี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็สอนอย่างนี้
กราบขอบพระคุณครับหลวงตา
กราบนมัสการหลวงตานะคะขออนุญาตส่งการบ้านนะคะเมื่อคืนก็ ลองเดินจงกรมแล้วก็พิจารณาร่างกายดูค่ะหลวงตาก็ พิจารณาว่าร่างกายมัน คือเห็นรูปว่ามันอยู่บนเตียงที่เขาผ่าอะไรเงี้ยค่ะก็เดินไปสักระยะหนึ่งอะค่ะมันก็เห็นเวทนาที่อยู่ในกายแบบมันเจ็บคออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ ทำมันก็ขึ้นมาว่าแบบจริงๆร่างกายมันก็ควบคุมอะไรไม่ได้อะค่ะหลวงตา ก็เห็นประมาณนี้ค่ะในเบื้องต้นค่ะหลวงตาหลวงตามีคำแนะนำไหมคะ
ก็ถูกแล้วทำก็ปรากฏก็ถูกแล้ว ทำทั้งมวลไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ แต่ดูท่านยังงงๆยังพยายามยึดถืออยู่ ท่านไม่ได้แม้พยายามแม้แต่จะปล่อยวาง แต่ท่านพยายามด้วยความยึดถืออยู่ อ่านใจตัวเองให้ขาดนะ เราว่าท่านไม่ได้พยายามแม้แต่จะปล่อยวาง แต่ท่าน พยายามด้วยความยึดมั่นถือมั่น มันต่างกันนะ ดูให้ดีสังเกตได้ดี
มันต้องไปสังเกตยังไงบ้างคะหลวงตาว่ามันปฏิบัติด้วยความยึดถือหมายถึงว่า มันอยากอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะอยากปฏิบัติถูกหรือ
ใช่ มันมีผู้อยากผู้จะเอาผู้จะเอาถูกไม่เอาผิด ผู้จะเอานิพพาน ผู้จะเอาอาการที่ดีและเกลียดอาการที่ไม่ดี ผู้พยายามจะเอาจิตที่ดีและเกลียดจิตที่ไม่ดี เอาอาการที่ถูกใจและเกลียดอาการที่ไม่ถูกใจ มีแต่ดีรักชั่วชังเกลียดทุกข์รักสุขเกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชัง เราว่าท่านเป็นอย่างนี้ฮะ
ก็สังเกตแล้วก็ถ้าเห็นก็รู้แล้วก็ละมันใช่ไหมคะหลวงตา
มันก็อ่านใจตัวเองแล้วก็เลิกเสียเลิกทำพฤติกรรมแบบนั้นซะเพราะไอ้พฤติกรรมแบบนั้นมันทำให้ไปสู่อบายไปสู่กิเลสตัณหาและความทุกข์ มันไม่ใช่ทางพระนิพพาน ถ้ายึดมั่นถือมั่นแบบเนี้ย มันมีแต่ดำหมองคล้ำ มันต้องรู้ตัวเองรู้จักตัวเอง
จะกลับไปพิจารณาค่ะ
ท่านมีแต่จะเอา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  แล้วสร้างภพของจิตว่าสร้างภพของมโนไว้ในใจ ไว้เป็นที่กำบังไว้เป็นที่หลบซ่อนเป็น safety zone ถ้าไม่ได้ปล่อยวางจริง จริงไหม
จริงค่ะหลวงตา
เห็นไหมอ่ะ
จะกลับไปพิจารณาค่ะหลวงตา กลับขอบพระคุณหลวงตาค่ะ
กราบเรียนหลวงตาค่ะขออนุญาตถามคำถามค่ะ คราวที่แล้วมาได้เข้าใจเรื่องคำว่าสังขารนะคะ พอได้กลับไปดูแล้วก็ได้วางสังขารนะคะมันเกิด ไม่รู้ว่าจะเรียกว่านิมิตหรือว่าอะไรค่ะมันเหมือนว่ามันสว่างค่ะ แล้วมันสว่างจากข้างไปข้างนอกค่ะแล้วก็สว่างขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วมันก็อยู่ได้แบบ24ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วมันก็ดับตัวนั้นนะคะ แต่ว่าเมื่อวานตอนเดินจงกรมตอนกลางคืนนะคะมันก็เกิดไม่ได้สว่างเหมือนวันที่สว่างวันนั้นแต่ว่ามันเกิดความสว่างเหมือนกันค่ะ แล้วก็จากความสว่างที่เป็นเหมือนเปิดไฟใช่ไหมคะมันก็ค่อยๆเบาลงและหรี่ลงอะค่ะแล้วมันก็กลายเป็นธรรมชาติอะค่ะ หนูก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าคืออะไรค่ะแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยค่ะควรจะ แบบปฏิบัติเป็นรูปแบบปฏิบัติที่เวลาเรารู้สึกตัวในประจำวันนะคะหนูอยากเอาตัวเนี้ยไปใช้ในการรู้สึกตัวหรือสติประจำวันมากกว่ารู้สึก เหมือนเปิดไฟปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะเล่าให้ฟังเรื่องจริง มีคนมาปฏิบัติที่เนี่ย เดี๋ยวก็ไปนั่ง สมาธิหน้าพุทธเจ้าองค์ขาวสว่างไปทั้งโลกธาตุ เดี๋ยวพอไม่สว่างก็กลับไปนั่งหน้าองค์ขาวอีกสว่างไปทั้งโลกธาตุเอาแต่ความสว่าง เราว่า ทำแบบเนี้ยเดี๋ยวเจ้าต้องกินยาช็อตไฟฟ้า เขาบอกว่าเขาเพิ่งถูกช็อตไฟฟ้ามา10 ครั้งออกจากโรงพยาบาลบ้าแล้วเพิ่งออกมา
ต้องแก้ยังไงคะ
มันไม่ปล่อยวางผู้รู้เราบอกแล้ว ไม่ว่ารู้ความสว่างรู้ความว่างรู้พระนิพพานน่ะนิพพานมันคือภพผู้รู้ข้ามผู้รู้ภพผู้รู้ข้ามผู้รู้ แต่เราเอาตัวเราไปจับรู้อะไรเราตัวเราไปเสพรู้อะไรเอาตัวเราไปเสพ มันคนละเรื่องกันภพผู้รู้ปล่อยวางผู้รู้ภพผู้รู้สว่างรู้ว่างรู้เบารู้สบายรู้นิพพานมันจะต้องปล่อยวางผู้รู้เรื่อยไปอ่ะ แต่นี่มันเอาตัวเราไปเสพสิ่งที่รู้ที่สิ่งที่ถูกรู้สภาวะธรรมที่ถูกรู้ อย่าไปเสพติดอะไรทั้งหมด ไม่มีว่าสภาวะว่าธรรมใดก็ตามยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ธรรมใดถ้ายึดมั่นถือมั่นเนี่ย มันไม่ใช่ธรรมหมดแหละเพราะธรรมแท้ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้สเพธรรมานารังพิเวสายะ ธรรมทั้งมวลทั้งที่เป็น สังขารเกิดดับและเป็นธรรมที่ไม่เกิดไม่ดับเนี่ยไม่อาจยึดมั่นถือมั่นได้ ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา ปล่อยวางผู้รู้เลยไปพบผู้รู้ไปวางผู้รู้นี่จะมาหลายครั้งเราก็แก้ให้ตั้งหลายครั้งเจ้ามาที่ไรอ่ะถามแต่เรื่องสภาวะที่ถูกรู้แล้วก็เสพสภาวะที่ถูกรู้เรื่อยมาเลยเนี่ยเราบอกมาจำมาเนี่ยเราจำเจ้าได้ไอ้บอกมาตั้ง 3-4 ครั้งแล้วเนี่ยใช่ไหม จริงว่าเนี่ย อ้าวแล้วทำไมมันไปเสพแต่อาการที่ถูกรู้ทั้งที่บอกมาหลายครั้งมากเลยแล้วแก้มาหลายครั้ง เนี่ยแก้มาเนี่ยโยมเราจำได้หมดแล้วเนี่ยโยมที่นั่งติดกับเราเนี่ยนะ แล้วก็โยมนั่งข้างหลังเนี่ย เราแก้มาสภาวะเดียวกันเนี่ยเราจำได้เนี่ย มันเป็นสภาวะแบบเดียวกันนะมันไปเสพอยากได้สภาวะธรรมอยากได้นิพพานนะ เริ่มไปเสพสภาวะจิตว่างเดี๋ยวเหอะ อันตรายนะจะบอกให้ ไงอ่ะเราเคยบอกมาจริงหรือเปล่าเคยแก้ให้มาแล้วเนาะแล้วทำไมมันกลับไปเสพติดอีกอะ ฮะเอาไหนบอกสิว่าอะไร
เข้าใจว่าเป็นการคิดว่าเป็นการว่างค่ะแต่ว่าไม่เข้าใจว่าเราอ่ะไปติดตัวตรงเนี้ยเป็นผู้รู้ไปติดตัวไปติดสังขารนะคะเท่ากับเราก็ไปติดอยู่ในวังวนอยู่ตรงนี้ จากตอนนี้ค่ะจะข้ามมันยังไงคะหนูก็ลงไปอยู่ตรงเนี้ย เข้าใจว่ามันยิ่งทำยิ่งทำความว่างยิ่งกลายเป็นว่าติดอยู่ตัวเองติดเข้าไปอยู่ในตัวเอง
ก็เรามันหมายผิดไว้ก่อนแล้วมันก็เลยโดนดูดเข้าไปดิ เราเข้าใจว่านิพพานคือความว่างเปล่า เราปฏิบัติแง่มุมใดอะมันก็ดูดเข้าไปในความว่างที่สร้างภพของจิตว่างซ้อนในธรรมชาติเดิมแท้ไว้เราก็พูดเมื่อกี้เนี่ยกับโยมเนี่ยเราฟังไม่เข้าใจ ไม่ว่าจะรู้อะไรเห็นอะไร ให้ปล่อยวางผู้รู้เรื่อยไปนิพพานพบผู้รู้ข้ามผู้รู้ อย่าไปยึดถือผู้รู้เป็นตัวเราของเราเนี่ยนี่ถ้าก็กล่าวไว้ชัด นิพพานไม่ใช่ผู้รู้นิพพานเหนือผู้รู้ขึ้นไปจะไม่มีที่หมาย ขนาดเหนือผู้รู้ไปอีกอ่ะนี่เอาผู้รู้ไปยึด สภาวะธรรมสภาวะว่างสภาวะแสงสว่างเลยสภาวะโปร่งโล่งเบาสบายมันอันตรายนะ เนี่ยหลายคนก็ทำแค่เนี้ยจะติดหมด พบผู้รู้ข้ามผู้รู้ไปวางผู้รู้เลยไป แล้วมันจะปลอดภัยรอดปลอดภัยแล้วก็จนถึงนิพพานเลย
กับหลวงตาเจ้าค่ะพอดี ที่หลวงตาบอกก็เห็นว่าเข้าใจผิดในจิตเจ้าค่ะว่าการปฏิบัติที่ดีเนี่ยมันจะต้อง โล่งมี จิตใจเบาสบายหรือมี อาการอะไรที่มันดีๆเจ้าค่ะนี่เห็นแล้วเจ้าค่ะหลวงตาว่าเข้าใจผิดตรงนี้เจ้าค่ะ ก็จะเลิก ปรับความเข้าใจใหม่ว่ามัน ยอมรับ ตามความเป็นจริงว่า จิตมันก็เป็นไปตามธรรมชาติมีทั้งดีและไม่ดีเราจะเลือกไม่ได้เจ้าค่ะที่หลวงตาบอก ก็จะ ปฏิบัติใหม่เจ้าค่ะหลวงตา
กราบนมัสการหลวงตาหลวงปู่ครูบาแม่ชีกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะก็ที่ เอาส่งการบ้านก่อนแล้วกันคือ หลวงตาให้การบ้าน พิจารณาความตายก็ไปพิจารณาแล้วก็เห็นสภาวะ เกิดดับ ก็เห็นนะคะ เสร็จแล้วหลวงตาบอกว่า ยังว่างอยู่ก็คงจะ ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้ว มันผัดดูลงตัวดูตัวเองเนี่ยพิจารณาตัวเองนี่
โยมไม่ค่อยเห็นเจ้าค่ะ
แล้วเห็นอะไร
โยมก็ว่าโยมไม่ได้ว่างนะคะ
นั่นสิแล้วเห็นอะไรอ่ะอยากจะรู้
ก็ สภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะก็เห็นเขาเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแต่มีบางครั้งที่เราก็ไปยึดแล้วก็แต่ว่าจะรู้ตัวเร็วขึ้นแล้วก็จะวางเจ้าค่ะ
ไม่ได้วางผู้เห็น
อ๋อ
มันไม่วางผู้รู้เนี่ยมันเอาตัวเราไปรู้แล้วก็วางอ้าว
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็ไปรู้อ๋อตอนนี้เราไปยึด อ๋อตอนนี้เราเข้าไปยึดแล้วเราก็ดึงตัวเราออกมา ไอ้ตอนนี้เราไม่ยึดแล้วเราว่างเปล่าไอ้ไม่ยึดแน่คือติดความว่างแล้ว
ใช่ อ่ะค่ะใช่ใช่
ว่าเราไม่ยึดเสร็จแล้วก็คาไม่ยึดไว้อ้าวตอนนี้เรายึดดึงตัวเราออกมา แล้วปฏิบัติแบบนี้ปฏิบัติแบบไหนเนี่ยฮะ
อ๋อค่ะ
เราถามสิปฏิบัติแบบไหน มันเอาตัวเองเป็นตัวตั้งไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะ
อ๋อเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
โอ้ย
เจ้าค่ะ
ปฏิบัติแบบนี้จะพ้นทุกข์ได้ไง
เจ้าค่ะ
เราบอกให้ปล่อยวางไอ้ตัวเองเนี่ยไม่มีตัวตนแต่เราปฏิบัติ
อื ม
คอยดูว่าเรายึดหรือเปล่ารู้อะไรแล้วเรายึดเปล่าเรายึดหรือเปล่าอ๋อไปยึดว่างเปล่า แต่พอยึดดึงตัวเองออกมา
เจ้าค่ะ
แล้วประคาตัวเองไว้
อ๋อเจ้าค่ะ
มันปฏิบัตินี้มันจะพ้นทุกข์ตรงไหนเราไม่เข้าใจอย่างนี้มันจมอยู่ในความทุกข์ตลอดชาติอ่ะ
อ๋อ
เออ
ค่ะ เดี๋ยวโยมจะกลับไปพิจารณาใหม่เจ้าค่ะ
ไอ้คราวที่แล้วมาก็โดนดุแบบเนี้ยสองรอบสามรอบแล้วมันไม่เป็นแบบนี้แต่ละคนน่ะ
ใช่ ก็ ยัง
โดนดุไปสองรอบสามรอบแล้วก็ยังเหมือนเดิมกลับมาเหมือนเดิม
โยมก็นึกว่าปรับไปแล้ว ก็โชคดีที่มีหลวงตาชี้แนะให้เรื่อยๆเพราะว่าคิดอาจจะเข้าไปแบบ แก้ปัญหาผิดวางผิดนึกว่าดูแล้วแต่ที่จริงเอาตัวเองไปดูอีกไปเอาตัวเองไปวางอีก เจ้าค่ะ
เราปฏิบัติกันแบบนี้เกือบ90 กว่าเปอร์เซ็นต์
เจ้าค่ะ
เราไปดูไม่ยึดอะไร เห็นรูปไม่ยึดรูปว่างเปล่าได้ยินเสียงไม่ยึดไม่ยึดว่างเปล่า ได้กลิ่นไม่ยึดไม่ยึดว่างเปล่า ลิ้มรสกินไม่ยึดไม่ยึดว่างเปล่าสัมผัสทางกายไม่ยึดไม่ยึดว่างเปล่าไปรู้อาการทางใจไม่ยึดไม่ยึดว่างเปล่าว่างเปล่าอยู่นั่นแหละยิ้มแย้มแจ่มใส นั่งยิ้มแย้มแจ่มใสนั่งไปหัวเราะไปเรื่อยกิ๊กกักกิ๊กกักนั่งคุยกันนั่นแหละ แล้วก็นั่งโงกง่วงเงื่งหลับนั่งหัวทิ่มหลับอยู่นั่นแหละ ไม่ไปยังไงเลย
เจ้าค่ะ
มันปฏิบัติเอาตัวเองยืนพื้นไว้
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูว่าตัวเองไม่ยึดไม่ยึด พอไปยึดดึงตัวเองออกมา เอ้าเราไม่ยึดเราไม่ยึดดึงตัวเองออกมา โอ้ยดึงตัวเองคาไว้อย่างเงี้ยปฏิบัติแบบเนี้ยกันคนละ มากมายหลายสิบปีเราเตือนเท่าไหร่ก็ไม่เปลี่ยนแปลงอ่ะมันทำไงวะอย่างเงี้ย มันสอนผิดตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนเราก็ไม่เข้าใจพวกท่าน
ไม่เข้าใจเหมือนกัน โยมก็ไม่เข้าใจ
เอา
กราบขอบพระคุณค่ะ
มันเดินทางตรงกันข้ามกับพระสัทธรรมนะ เราก็อุตส่าห์บอก ธรรมใดที่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นน่ะผิดธรรมหมดนะไม่ใช่ธรรม พูดกันตั้งหลายครั้งยกนิทานเล่าเรื่องกันตั้งหลายครั้ง หลวงปู่ล่าเขมปโตท่านไป อ่านพบเข้า ท่านเลยสงสัยว่า เนี่ย ทำไมเขาเขียนว่า หลวงปู่มั่นสอนว่าปฏิบัติให้ไปถึงศูนย์และอยู่กับศูนย์ ว่าท่านไว้ท่านก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ท่านว่าหลวงปู่มั่นไม่เคยสอนแบบนี้ว่าปฏิบัติไปถึงศูนย์แล้วอยู่กับศูนย์ อย่างนี้มันเท่ากับยึดศูนย์ ท่านบอกว่า ทำทั้งมวลถ้ามีผู้เสวยผิดธรรมหมดอ่ะ ท่านเลยเขียนจดหมายมาหาหลวงตามหาบัวสามโนว่า เอ๊ะท่านจำได้ว่าตอนที่หลวงปู่มั่นพูดเนี่ยมันมีประจักษ์พยานอยู่3ท่านตอนนั้นน่ะ คือมีหลวงตามหาบัวหลวงปู่ ล่าเขมปโต และอีกองค์หนึ่งอ่ะ หลวงปู่คำดีวภาโสมั้ง เราจำไม่ผิดนะ องค์ที่3เนี่ยจะไม่ได้แน่นอน ท่านบอกว่าถ้าจำได้มี2องค์คือท่านกับหลวงตามหาบัว แต่ท่านว่าหลวงปู่มั่นไม่ได้เขียนแบบนี้ไม่ได้พูดแบบนี้แต่ทำไมหนังสือมันออกมาแบบนี้ไปทั่วโลก หลวงตามหาบัวท่านมาอ่านแล้วโอ้โหท่านแก้ใหม่หมดเลยเขียนแก้ใหม่หมดเลย ไอ้ที่บอกว่าให้ปฏิบัติ1 2 3 4 5 7 9ไปถึงศูนย์แล้วให้อยู่กับศูนย์เนี่ย ถ้าหรือทิ้งเกลี้ยงเลยไม่มีเลยฉบับหลังนี่ไม่มีแล้ว ไม่มีอ่ะไม่มีแล้วจะไปอยู่กับอะไรปฏิบัติให้ถึงอะไรแล้วไปอยู่กับอะไรไม่มี ทำใดถ้ามีผู้เสวยอ่ะ ผิดธรรมหมดอ่ะกับเพธรรมานารังพิเวสายะ ทำทั้งที่เกิดดับและทำให้เกิดไม่ดับเนี่ยไม่มีผู้เสวยไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่น ท่านหันมาบอกหลวงตามหาบัวว่า เนี่ยทำใดถ้ามีผู้ยึดมั่นถือมั่นไม่ใช่ธรรม ไม่ใช่พระสัทธรรมของพุทธเจ้า พระสัทธรรมแท้ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นต้องสิ้นผู้เสวย